สวัสดีค่ะ พอดีว่ามีผู้ที่สนอกสนใจ กับ ไม้แหย่แย้หรือว่าต้นเทวบุตรนะคะ สอบถามมาว่าในช่องเรานะคะมี จำหน่ายไซส์ไหนบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งไซส์ที่เป็นแบบแก้วกาแฟนะคะ แล้วก็ไซส์ขนาดกระถาง 6 นิ้ว และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ขนาดกระถาง 8 นิ้วค่ะ ซึ่งไซส์ขนาดกระถาง 8 นิ้วนี่นะคะ ทางช่องยังไม่เคยถ่ายเป็นคลิปให้ชมเลยนะคะ วันนี้ก็เลยถ่ายเป็นคลิปให้ชมด้วยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นี่ก็ มีผู้มีอุปการะคุณนะคะ ก็จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมส่งไปที่จังหวัด ตรังนะคะอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทางช่องเราก็จะมีไซส์ขนาด 8 นิ้วจำหน่ายแล้วนะคะ ไซส์นี้นะคะจะเป็นการแยกกอนะคะ แยกกอออกมาจาก กอที่เคยถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะมีต้นไม้แหย่แย้เนี่ย2กระถางนะคะ ก็เลยแยกออกมากระถางหนึ่งนะคะ ก็ได้มาประมาณ 9 กระถาง กระถางนี้ก็เป็นอีก1กระถางนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแค่ 8 กระถางนะคะ แต่ละกระถางนี้ก็จะงามแตกต่างกันนะคะ กระถางนี้จะพุ่มสวยสุด นี่ค่ะเขาก็จะมี ยอดอ่อนๆนะคะ แตกตามข้อของกิ่งของเขาด้วยนะคะ สำหรับกระถางอื่นนะคะ ก็จะมีหน่ออวบๆสูงมากเลย สูงเกินประมาณ 1 ไม้บรรทัดได้ค่ะ ความสูงโดยประมาณนะคะสำหรับกระถาง 8 นิ้วนะคะ ก็จะสูงมากกว่า 50 เซนติเมตรค่ะ มาชมยอดอื่นๆนะคะ ยอดอื่นๆที่แตกออกมานะคะ ตามข้อของ ต้นว่านเทวบุตรหรือว่าไม้แหย่แย้ค่ะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนด้วยนะคะ ก็เลยนำให้ชมนะคะ เผื่อว่าบางท่านนะคะ อยากได้ต้นไม้แหย่แย้หรือว่าว่านเทวบุตรแบบต้นบิ๊กๆใหญ่ๆเลยนะคะ ซึ่งจะใหญ่กว่ากระถาง 399 แน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นการแยกกอนะคะ ออกจากกระถางใหญ่ด้วยนะ อย่างกิ่งนี้นะคะ ก็สามารถตัดแล้วก็ไปปักชำได้เลยนะคะ กิ่งนี้นะคะ ใช้เวลาปลูกเวลาปักชำเนี่ยประมาณ 45 วันนะคะ รากออกแข็งแรง ตอนนี้ถ้าหากสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ตอนนี้มีเพียงแค่ 8 กระถางค่ะ